รีบไปโรงเรียนนะครับอ่ะพ่อก็มาด้วยนะครับ มีพ่อมีแม่นะแล้วก็ป้าแจง ปานี เอา เอายังไงต่อ เฮ้ย พอน้องต้นข้าว ขอแป๊บนะครับเมื่อคืนภาพไม่ชัดพอ หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ ชัดแล้ว อ่ากลับแล้วนะฮะ อ่านี่ฮะบรรยากาศอ่ะน้องนี่ไปโรงเรียนนะครับทุกคน เออ
โอเคขอบคุณทุกคนที่น้องเป็นดู
สุดยอดเลยนะครับ วันนี้แม่แม่ก็อ้าวรอพรุ่งนี้เนาะ อำเภอห้วยกระเจานะครับวันนี้น้องรีบไปโรงเรียนนะฮะ เพราะว่า ต้องไปเรียนหนังสือ <laughs> พ่อพ่อแม่แม่เอาวันพรุ่งนี้นะครับห้วยกระเจา ไปรอหน้าเวทีกัน นะครับพวกเราก็ เอา ไม่เป็นไรเนาะน้องบอกว่าเดี๋ยวไปโรงเรียนก่อนพี่ วันนี้ไปโรงเรียนนะวันนี้มาโชว์สองเพลงนะครับ แล้วก็หนึ่งในนั้นก็สาวเมืองกาญนะโอ้เพราะมากเลยสาวเมืองกาญ นะสาวเมืองกาญนั้นใจแสนซื่อ
ไม่ตามไป
<laughs> วันนี้ร้องกี่เพลงครับเฮียหมูวันนี้น้องร้องกี่เพลง
สองเพลง
สองเพลงเนาะเออ
วันนี้น้องต้องไปโรงเรียนนะ
เออน้องต้องไปโรงเรียนนะครับ
น้องเป็นตัวแล้วไม่ต้องตาม
นี่เฮียหมูเรา
ร้องร้องเพลง ร้องเพลง อ่า เพลงหนึ่งนะแล้วก็เป็นเพลงสาวเมืองกาญ
เออสาวเมืองกาญ
สาวเมืองกาญนี่ใจแสนซื่อ
เออเพราะเพราะเพราะนะฮะ
สวัสดีทุกคนนะครับ
เออวันนี้
อันนี้ไม่ได้ตามไปที่รถนะปล่อยให้น้องเป็นส่วนตัว
ให้น้องเป็นส่วนตัวเนาะเราก็รออีกแหละเพราะว่าน้องจะรีบไปโรงเรียน <laughs> เดี๋ยวไม่ทันเออเมื่อกี้ได้ภาพหนึ่งนะฮะถ่ายนิดหนึ่งค่ะ
เมื่อกี้จริงๆน้องจะมาขึ้นรถตรงนี้แหละ
อืม
ไม่ได้เอา รถอยู่ข้างล่าง
รถอยู่ข้างล่าง อ่ะวันนี้เฮียหมูก็นอนที่กาญจนบุรีต่อเนาะ
กลับเลย เมื่อคืนได้นอนหนึ่งชั่วโมงก็ไม่ไหวเกือบไม่ตื่น
<laughs> เออ เอาเอาเอา
ครูนิวเป็นกรรมการอยู่นะครูนิวเป็นกรรมการอยู่
เออเอา
ที่
นี่ครับบรรยากาศตอนนี้
ตรง
อ่ะพวกเราก็เป็นกำลังใจพ่อพ่อแม่แม่เอฟ
ครูนิว ประกาศตัดสินเมื่อกี้น้องก็เพิ่งรู้นะว่ากรรมการ
ซี ทุกคนทุกท่าน วันนี้นะครับโอ้สุดยอดเลย
ก็อย่างน้อยก็วันนี้ก็ได้ดูกันนะครับวันนี้ก็ได้ดูกัน
นะครับ ก็ค่อนข้างจะจำกัดนะครับน้องมามาช่วยงานของราชภัฏ
ฟังสองเพลงเนาะ ดีกว่าวันนี้ไม่มีนะ
งานศิลปหัตถกรรมของจังหวัดนะครับมาช่วยงานแล้วก็
จริงๆวันนี้ในตารางไม่มีงาน ว่า
นำทีมของ
น่าจะ
โรงเรียนเนาะ มาเต้นในพิธีเปิดงานนะครับแล้วก็หลังจากเปิดงานเสร็จนะครับก็
น่าจะน่าจะ
นี่ฮะรีบไปเรียนหนังสือต่อ <laughs> แล้วก็นี่นะฮะตอนนี้ก็จะเป็นช่วงแข่งขันกันอยู่นะครับช่วงแข่งขันช่วง
แม่แม่จะให้
เออ เออ ช่วงแข่งขันประกวดกันอยู่แต่ว่าน้องก็
โอ้ย
นี่แหละ ไปโรงเรียน
จ้าบ๊ายบายมาดูน้องเนี่ยติดตามตลอดติดตามเฮียหมูตลอดเลยทุกๆเลยทุกๆครั้งเลย
ส่วน ช่วงนี้ ห้วยกระเจ้านะครับก็
จ้าจ้าดูตลอดเลยเป็นสีเฮียหมูจ้าจ้า
ครับ
เออจ้าจ้า
อ่ะพี่ฮะพี่ฮะยังไงครับวันนี้มาจากไหนครับ
จ้า ฮะ
มาจากอำเภออะไรครับวันนี้
โอ้โหนี่อยู่ใกล้ๆนี่เลยค่ะ
อ๋ออยู่ที่เอ้ย
จ้า
โอ้ทราบข่าวว่าตื่นเต้นมากวันนี้น้องมาที่นี่
ใช่เพราะว่าดูเนี่ยส่วนมากจะดูห้องช่องเฮียหมูก่อนเพราะว่าติดตามตั้งแต่แรกเลยอะตั้งแต่แรกเลยอะ
อ๋อ ใช่ใช่เป็นช่องเป็นช่องดังช่องนี้
ใช่ดูแต่ช่องออกมาตลอด
นะฮะต้องให้กำลังใจ <laughs> ฝากช่องมานาสตอรี่ด้วยด้วยเออ
แต่แต่ช่องอื่นก็ให้กำลังใจอยู่นะไปดูเว็บๆแต่ว่าจะดูห้องช่องเฮียหมูเป็นหลัก
เออ เออ โอ้เอาอย่าลืมมานาด้วยนะมานาสตอรี่นะ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซีเฮียหมูจ้าติดตามตลอดจ้าจ้า
<laughs> อันนี้ เอฟ ซี เอฟซี
จ้าฮะ
หมูนะเออเอาน้องใหม่เออ
อยู่แถวเนี้ยค่ะ อยู่นั่งบัวค่ะ
เอาบรรยากาศตอนนี้ครับทุกคนขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ
อยู่นั่งบัว แต่คนที่บ้านแล้วก็ดูพอดูไอ้นี้ไงพอดูอะไรจอใหญ่ๆแล้วก็
เปิด
ยิงไอ้นี่หมูเข้าไปในทีวีเลยเขามาดูอยู่บ้านก็ไม่พามานี่มากับเพื่อน
วันนี้มาที่ราชภัฏนะครับ
ดูตลอดติดตามตลอด จ้ะ
โอ้วันนี้ได้ได้ฟังสาวเมืองกาญนะเต็มๆนะสาวเมืองกาญ
พ่อพ่อแม่แม่ก็มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยฮะทยอยกลับละ ทยอยกลับกันละ กำลังทยอยกลับกันนะฮะ